ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝູ່ກອງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັບເປົາບຸນຈິນຕາມເຄີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງມາກິນບັກກະທັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພາສາໄທເພິ່ນເອີ້ນວ່າບັກນຸດຊາບໍ່ ບໍ່ແນ່ໃຈກັນເทิນໝາກຫຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບຫຼາຍມື້ເລີຍພີ່น้องเอ้ย ผู้ที่ไปซื้อบักกะทันมาแต่ตลาดมื้อเช้ามาเฮ็ดกินมาเฮ็ดกินลงคลิป บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเลย บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังดีเนาะเนาะ อ่าก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเปาบุญจินเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เปาบุญจินแหน่ มือใหม่พี่น้องมือใหม่ อ่ะ บ่เว้าหลายพี่น้องเนาะมากินเลยนะพี่น้องเนาะ กินเลยกินเลย แจ่วเฮ็ดเองแจ่ว มีทั้งแจ่วผงหรือแจ่วเหนียว กรอบดีพี่น้อง กรอบกรอบ กินซื่อๆก็แซ่บพี่น้อง บ่หากินกับแจ่วยังแซ่บ มุมเก่ามุมเดิมพี่น้อง ฝาผนัง ฝาผนังห้อง กินง่ายๆพี่น้องเอ้ยเมนูพื้นบ้านเนาะมัก เขาว่าให้มักส้มมัก มักส้มพื้นบ้าน เฮ็ดแต่งานเด้อบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้อง กรอบดีพี่น้อง เสียงกัดแตกโคบขอบ มาเลยพี่น้องเลยมากินน้องกัน มันโอ้แจ่ว บ่กล้าคุยร้ายกว่านี้เดี๋ยวมันเผ็ด เดี๋ยวเผ็ดจนสิยุ่ง มักกะทันมัก ผลไม้พื้นบ้านเนาะ บักไม้พื้นบ้าน กินง่ายๆ เอาอีกจักหน่วยสองหน่วยพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่วยสองหน่วยก่อนสิ จบคลิปลาพี่น้องไป อืม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วกินมาคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนเด้อ